เคยได้ยินแต่ด้านร้ายของพระเทวทัตใช่ไหมครับ แต่รู้ไหมว่าเบื้องหลังความร้ายแรงนั้นมีบทเรียนที่ลึกซึ้งกว่าที่เราคิดมาก พระเทวทัตคือบุคคลในพุทธประวัติที่หลายคนจดจำในฐานะผู้คิดล้มพระพุทธเจ้า เขาพยายามแตกแยกสงฆ์พยายามเอาชีวิตพระศาสดา ฟังดูน่ารังเกียจใช่ไหมครับ แต่รู้ไหมว่าพระเทวทัตเคยบรรลุฌาน เคยมีปัญญา มีอิทธิฤทธิ์ เขาไม่ได้ร้ายเพราะโง่ แต่ร้ายเพราะอัตตาและความทะเยอทะยานครอบงำ นี่แหละครับทำให้พระเทวทัตน่าศึกษา เพราะเขาคือตัวอย่างของคนมีบุญแต่หลงผิด และยังเป็นบทเรียนให้เราเห็นว่า แค่เก่งไม่พอ ต้องมีสติและถ่อมตนด้วย เรื่องของพระเทวทัตอาจไม่ใช่เรื่องของคนชั่ว แต่มันคือเรื่องของมนุษย์ที่ใครหลายคนอาจเผลอเดินตามโดยไม่รู้ตัว ถ้าอยากฟังเรื่องธรรมะให้เข้าใจง่ายแบบนี้อีก ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ วางทุกข์ปลุกปัญญา ขอบคุณครับ